เธอไปเล่นกับเราเปล่า
เล่นอะไร
หมดทั่วไป2คนพอ
เอ้ยข้าชื่อเอ้ยพี่เชื่อหนูสี่สอบเลย
4-2เหรอ
เออเรียนละไหวพี่ละไหว
ได้ เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อกาโม่
กาโม่เฮ้ยชื่อโคตรเท่ เหมือนแบงค์เหรอ
เนาะ ใช่แบ็คกาโม่
ฮะอายุเท่าไหร่แบงค์กาโม่
อายุ15ครับ แล้วพี่อายุเท่าไหร่
เราอายุให้เดา
ข้าว่าเอ้ยหนูว่า <laughs> หนูว่าอายุ19 20
18
เออ11
แล้วหนูอยู่จังหวัดไหน
หนูอยู่จังหวัดกรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร
พี่เอาให้จบดิ
แค่นั้นแหละ
<laughs>
เอาแล้วแฟนไปไหน
แฟนไป นั่งเล่นกับเพื่อนอะดิ
อ๋อแสดงว่ามีอยู่
ไปเล่นทุกวันเลย
ทำไมไม่เล่นเกมกับแฟนล่ะ
ก็บอกว่าแฟนไปเล่นเล่นกับเพื่อน
แฟนไปเล่นกับเพื่อนแล้วเราทิ้งเราไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไปนั่งเล่นอ่ะไปนั่งเล่นอ่ะไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ ไปนั่งเล่นแบบที่บ้านเพื่อนเลยอะไรอย่างงี้
ไปหา ใช่ แบบไปทุกวันเลยหนูก็ต้องเหงาแบบนี้ทุกวันเลย
แล้วแฟนนี่คือเจอกันที่ไหนในเกมหรือว่าไง
โรงเรียน
อ๋อเฮ้ย แล้วจีบกันยังไง
คือเขามาจีบหนูเว้ย
เฮ้ย มันเป็นไงมันเริ่มจากอะไร
มันเริ่มจากเราเข้าค่ายใช่ปะเขาอยู่อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวยิงก่อนอย่าเพิ่งเข้าค่าย ยิงยิง
มันอยู่ไหนหนู
ยิง อุ้ย เลือดมันน่าจะเหลือประมาณ20
แบบ เจ็บมากเวอร์
ชาร์จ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  เดี๋ยวนะเรา4อันนี้ไม่ใช่เหรอ4-2 <laughs> ลืมไปว่าเรา4-2เนี่ยวะ
เอออย่าไปหวั่นดิพี่
ได้ ถ้ากาโม่พูดขนาดนี้ จัดให้ เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บ
พี่
สวย
อุ้ยเฮียพี่อุ้ยพี่ผมขอโทษพี่คะ
ลาก่อน ไม่เป็นไร เราเลือกเส้นทางนี้เอง เราเลือกเส้นทางนี้
<laughs>
ยังไงนะเริ่มอะไรนะจีบยังไงเริ่มจากเข้าค่าย
คือเข้าค่ายใช่ป่ะคือเขาอยู่มสามแล้วหนูอยู่มสองตอนเข้าค่ายแล้วทีนี้
เฮ้ย
เขาให้แบบว่าถ่ายเชือกเงื่อนอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือยากมากเบอร์แบบ
อ๋อเป็นเนตรนารีใช่ไหม
ใช่ แล้วทีนี้ คือเพื่อนหนูอ่ะอยู่มสามใช่ป่ะคือแบบเป็นญาติกันอ่ะเป็นอะไรมันอยู่มสาม
สู้เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แล้ว มันไปทะเลาะกับพวกพี่เขามั้งเขาคือเขาให้ทำเส้น ครูเขาให้ทำเส้นสีแดงแล้วพวกเขาไปทำเส้นสีเหลือง คือ เพื่อนหนูมันชื่อตูนใช่ไหมมันก็เลยแบบว่าบอกให้หนูอะไปด่าพวกเขาหนูก็เลยไปด่า
เฮ้ยไปด่ารุ่นพี่นะ
ใช่
<laughs> แล้วเป็นไงต่อ
หนูก็แบบว่า แล้วหนูก็ไปนั่งทำให้เขาใช่ปะ นั่งทำให้แล้วทีนี้ คือเขาก็อยู่กับหนู ทั้งวันเลยอ่ะคือแบบตั้งแต่ตอนเช้ายันตอนเย็นอ่ะ ใช่แล้วพอกลับบ้านอ่ะเขาก็เลยขอเฟซหนูจากคนชื่อตูนคือเพื่อนหนูใช่ปะ เข้าใจปะพี่
เข้าใจก็ได้เฟซแล้วอ่ะแล้วเขาก็ทักมาในเฟซ
ใช่
แล้วก็เริ่มคุยกันจากนั้น
เขาไม่เขาแอด ไม่เขา add มาใช่ป่ะแล้วคือแบบ
อ่ะ
add มาไม่ถึง5 นาทีอ่ะคือหนูรับเลยอ่ะทีนี้เขาก็เลยทักมาบอกว่า
เออ
รับ add ไว้จากครับพี่หนูก็เลยตอบกลับไปว่าก็รับ add กับคนที่มีใจอะครับ
เชดเดี๋ยว
ทีนี้ก็เลยได้คุยกัน
<laughs> เพิ่งยังไม่คุยกันเลย โอ้โห หนูนี่ก็ไม่เบานะ
ไม่คือแบบเพื่อนมาสั่งให้หนูพิมพ์ไงหนูเลยพิมพ์ไปแบบนั้น
ใช่เหรอเพื่อนสั่งเฮ้ยเชื่อเพื่อนมากเกินไปปะเนี่ยตั้งแต่ไปด่าแล้วเดี๋ยว เออชีวิตผูกไว้กับเพื่อนปะเนี่ยเป็นแน่ต่อเอา
ก็คือได้คุยกันไงแล้วก็แบบว่าหนูก็ถามเขาเอ้ยเพื่อนให้ถามนะเพื่อนถามว่าให้ถามว่าชอบ
เพื่อนให้ถามอีกแล้ว
<laughs> เพื่อนให้ถามว่าชอบเลขอะไรแล้วนี่เขาบอกว่าเลข10แล้วก็คือแบบว่าได้คบกันมาที่10อ่ะเข้าใจปะ
อ๋อคบกันวันที่10เดี๋ยวคบกันมานานยัง
คบกันมา2 เดือนแล้ว
2 เดือน พอเพื่อนนะเนี่ยโอ้โห ต้องขอบคุณเพื่อน
อืม
แล้วเพื่อนอะไรนะตูนเหรอ
ใช่
แล้วตูนเขามีแฟนยัง
ยังไม่มีมันน่ารักมากด้วยนะแต่ว่ามันไม่มีแฟนก็งงไง
เอ้า เพื่อนระดับนี้เนี่ยนะไม่มีแฟนโอ้โห
มันไม่ชอบคบกับใครอ่ะคือมันแบบ
อ๋อชอบเป็นอิสระ
มันขี้เบื่อ ใช่มันขี้เบื่อมันแบบไม่คบคือหนูพาเขามาเจอแม่ เดือนหนึ่งอะหนูคบกับเขาเดือนหนึ่งหนูพาเขามาเจอแม่เลยอะ
เฮ้ย ทำไมมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหนูพาเขามา
พามาเจอพามากินข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พามาคุยกับแม่ไปกินหมูกระทะกับแม่
เฮ้ยแล้วเป็นไงแม่ถูกใจไหม
ก็ถูกใจมั้งไม่รู้อะ
อ้าวไม่รู้ <laughs> แล้วไปพบไปทางบ้านเขายัง
ยังไม่ไปเลยมีแต่เขามาบ้านหนู
อ๋อโอ้โห เฮ้ยเอางี้ดีกว่าคบกับเขาอ่ะแบบชอบเขาตรงไหน
ชอบเขาตรงไหน ตรงไหนอ่ะ
เอาตอบไม่ได้นะ เฮ้ย แปลกๆนะตอบไม่ได้อ่ะ
คือหนูอ่ะเคยชอบเขามาตั้งแต่หนูอยู่มหนึ่ง
เอ้าสรุปเคยชอบมาก่อน
ใช่
เอ้าอ๋อหรือว่าเพื่อนรู้หรือเปล่าว่าชอบอันนี้ตูนรู้ไหมว่าชอบ
ไม่รู้
อ้าว ชอบมาตั้งแต่ม.1
หนูรู้ว่าเขามีแฟนหนูก็เลยเลิกชอบเขาไป เลิกชอบเป็นอย่างเงี้ยแบบว่าไม่สนใจเลยอะ
อืม
แล้วก็แบบมาได้เจอกันวันเข้าค่าย
อ๋อแต่มากลับมาชอบตอนอยู่ค่ายใช่ไหม
ไม่ตอนเข้าค่ายก็ยังไม่ได้ชอบ
อ้าวเรามาชอบตอนไหนกลับมาชอบตอนไหนอีก
ก็คือตอนที่เขาทักมาคุยอะ เขาเป็นคนที่ใส่ใจอะ เลยแบบ
นี่
ตกหลุมรักเลย
เชดใส่ใจยังไงยกตัวอย่าง
คือยังไงอะ
เขาแบบรู้ว่าเราชอบกินอะไรอย่างเงี้ยหรอ
มั้งไม่รู้
เอา งั้นเอางี้แบบสมมุติยังไม่มีแฟนชอบสเปคแบบไหน
ตัวสูงกว่าก็ทุกคนก็สูงกว่าหนูอะเพราะหนูเตี้ย
เอา อ่ะโอเค
ชอบคนที่ ใส่ใจ อบอุ่นแบบไม่ด่า ไม่ว่าอะไร
เอาแล้วปัจจุบันคนปัจจุบันด่าไหม
อืมภายนอกก็ชอบคน ตัวสูง หน้าตาได้หมดเลยหนูไม่ติดที่หน้าตา อุ้ยเหี้ยใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทิศไหน เจอละ
อยู่นู่น มีสองตัวมั้ง
สองตัวเหรอแต่มันทีมสี่นะ
พี่ใจเย็น พี่ใจเย็นดิเอ้ยเพื่อเขาอาจจะตายแล้วหรือเปล่า เอ้ยมันวาร์ปได้
ล้ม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 
สวยพี่
ตัวข้างบนตัวข้างบน เอา ทำไมไม่ล้มวะ <laughs> เออเฮ้ยหมดตี้แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
ยังไม่หมดยังไม่
อ๋อมันตี้อื่นหรือว่ายังไงไม่รู้
ไม่ได้ใช่อุ้ยเฮียพี่
เฮ้ยมันมีไออันนี้ทะลุทะลุทะลุ
พี่ไอโบพี่ พี่ผมไอโบพี่
ลาก่อนนะกาโม เรามาได้แค่นี้แหละ
พี่แบบ
เฮ้ย เต็มเลย เต็มเลย มันดูดิ โอ้โห
เออใครอ่ะ
เฮ้ยใครอะ
เออใครอ่ะเองเป็นใครอ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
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 เราก็ไม่รู้พวกนายไปตกลงกันเอาเองนะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใครอ่ะใครนี่
ไม่เองอ่ะใครอ่ะ
เออใครนี่เป็นใครนี่
เองชื่ออะไร
เอ้า แล้วพี่ชื่ออะไร
ไม่เองอ่ะชื่ออะไร
พี่อะชื่ออะไรก่อน
ไม่เองอ่ะชื่ออะไร
โอ้ยจะได้คุยกันไหมวันนี้
พี่ช่วยผมด้วยดิอ่ะเขาพูดอะไรก็ไม่รู้
เอาแล้วเชิญมาทำไมอ่ะ
เขาขอเข้ามาหนูไม่ได้เชิญ
เอาเข้ามาแล้วก็มาเถียงกันเนี่ย
ไม่ได้เถียงเลยพี่ก็แบบอยากชื่ออะไรผมก็บอกไป
เออมันกดเลย
คือเขาไม่บอกอะว่าเขาชื่ออะไรอ่ะ
ก็นี่ไงโลอะไรเนี่ยโลอ่านว่าอะไรวะ เอาหายเลย
อือกะโหลกว่ะ
อย่าไปด่าเขาดิ
แล้วเขาหายไปไหนอ่ะ เน็ตเขากะโหลกแน่ๆ พูดดิสะดุดเยอะไหมกะ
อย่าไปแซวเขาดิ เฮ้ยอันนี้นินทาลับหลังนะ
ก็เลย ค่าเอ้ยตรงหนูมีคนฆ่าเฉยเลยติดพูดฆ่ากับเองว่ะ
ได้พูดเลยเราชอบ เฮ้ยมันจะล้มสวย ซ้ำก่อน
เองฆ่ายิงมานะ
ได้เลย ยิงเลยข้า
ฮะ
เฮ้ยข้ายิงอยู่เองยิงเลย เองยิงข้าเอ้ยไม่ใช่เองยิงมันเดี๋ยวมันยิงข้าเอ้ย
เองก็ เองฆ่า เสียงเองเหมือนคนทำ YouTube เลยว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเขาพูดกันทุกห้องเลยเอง
เสียงเหมือนพี่เนมอ่ะ
พี่เนมไหนอะ เฮ้ย
พี่ พี่ที่เรียกกับเด็กป.ฉองอ่ะ
เด็กป.ฉองเหรอ ล้มแล้วเนี่ยเด็กป.ฉอง
โอ้ยเพื่อฆ่าตายเลยวู้ใครทำวะ
โอ้เอ็งไม่ช่วยข้าเลยอ่ะเอ็ง
เอ็งทำ YouTube ไหม
ไม่ทำ
เอ้ยเอ็งโกหกข้าหรือเปล่าตกนรกแน่
เอา ถ้าทำล่ะ
ข้าจะได้ไปดูนะ
เดี๋ยวค่อยดูเล่นกับข้าก่อน
เอ้ยเอ็งทำเหรอเดี๋ยวอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวเล่นเล่นไปก่อนเดี๋ยวบอกช่อง เอ็งต้องเล่นเอ็งต้องเล่นกับข้าจนกว่าข้าจะพอใจแล้วข้าจะบอก
อุ้ยมีคนด้วย
ไหนเอ็งข้าไปช่วยโย
นี่อ่ะ อุ้ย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 
เอา
ตายเลย
เจ้าจะรีบล้มไปไหนอ่ะ ข้าอาจไม่ได้รอดถึงวันพรุ่งนี้
วันนี้เจ้าก็ไม่รอด
อ้าว <laughs> โอเค
เอ็งอย่าตายเดี๋ยวข้าไปช่วยแล้วข้าก่อนแข็งใจไว้
ข้าไม่ตายหรอกข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อเจ้า
เย่ ถ้าสมมุติว่าเองอ่ะเอาข้าไปลง YouTube อะแล้วข้าดังทำไงอ่ะ
อ้าวงั้นก็ไม่ต้องลงดิจะได้ไม่ดัง เฮ้ยมันจะอ้อมไปนี่หว่าเอ้าแล้วเจอผิดฝั่ง
อุ้ยตีเดิมเลยที่หญิงค่ะ
อะ หัวแตก
เน็ตครับปิง
เอ้าเน็ตปิงเหรอเน็ตบ้านข้าแรงนะมาเล่นได้
ไม่เป็นไรข้าเล่นเน็ตบ้านตัวเองอยู่
โอเค
แต่โดนแม่ทืบ
อ๋อเดี๋ยวโดนแม่ทืบ
ใช่
หมายถึงเราเนี่ยจะโดนแม่เธอทืบเนี่ย แล้วแฟนเธอเรียนเก่งหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ได้เรียนห้องเดียวกับเขา
เอ้าก็ต้องถามชวนคุยอะไรบ้างดิ
อ๋อวันเดินคุยกันแค่ทำอะไรอยู่กินข้าวยังแค่นี้
เอ้าคำถามเบสิก
อย่าคุยกันเยอะเดี๋ยวเบื่อกันง่ายเราก็คุยกันแค่นั้นแหละ
อ๋อเฮ้ยมีคน เฮ้ยทำไมปืนเบี้ยวสวยสวยซ้ำเลย
เอา ข้าขอโทษข้าขอโทษ ข้าเหนื่อยข้าขี้เกียจ
<laughs> เจ้าเหนื่อยแล้วเหรอ
ข้าเหนื่อยกับการพูดตัวเอง เฮ้ยใครเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนจุบกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
<laughs> มีคนจุบกัน
อะไร อ๋อมีคนชุบกันโอเคโอ้โห เฮ้ยมันไม่ล้มเออสวย
น้องไม่
ไปตายซะ เฮ้ยมีคนอีก ช่วยด้วยกาโม
ข้าไม่มี
มัน ดักวงเหรอ
อุ้ยอ่ะเออ
ต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ย
ข้าไม่ ข้าไม่มีไอ้บอไปตรงหิน
คามี เอ้ามันดักนี่ว่า
เอง เดี๋ยวข้าจะชุบเอง
เอาจริงอ่ะ
จริง
มันมาเป็นขโยงเลยนะ
โอโน่ข้าก็ไม่มี
เราจะยอมจบชีวิตตรงนี้งั้นหรือ ซูมแล้วมันจะชุบไวเหรอ
ใช่ข้าเห็นเขาบอกมา
เอาใครบอกวะ
อุ้ยอ่ะบรึ
เฮ้ยบอกแล้วเราจะตายกันหมด
<laughs> ข้าจะรอดูช่องเองนะ
อ้าวยังไม่ได้ช่องเลยเนี่ยเอาช่องไป ช่องไข่ตุ๋นไงไม่รู้จักหรอ
นี่เดี๋ยวข้าทิ้งเฟซไว้เลย นี่
นี่ ไหนฝากปิดคลิปหน่อย
ก็อย่าลืม <laughs> ก็อย่าลืม <laughs> ข้าขืนมาข้ากลัวดังอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เชดก็พูดเป็นนี่
เป็นไง